คนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันดอก ญาติแห่งเรือเป็นละพ่อ
ปังหลายพี่น้องปังหลายนะครับนางเอกเชอรี่ภัทรธิดานะครับสายเลือดหมอลำเพลินนะครับ ประกาศนะครับ ขึ้นกับหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับซึ่งเป็นหนูพานนิวเจนนะครับผู้บริหารนะครับนำโดยคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับพี่น้องซึ่งก็ซึ่งก็ ปังมากๆนะครับเพราะว่าศิลปินของหนูพานวิเศษศิลป์ศิลปินนิวเจนนะครับตามที่แอดได้ไปติดตามในเพจหนูพานวิเศษศิลป์นะครับศิลปิน นะครับจะมีซิงเกิลร่วมกับคณะหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ผลงานเพลงต่อฤดูกาลก็ถือว่าปังนะครับคนที่นะครับไปอยู่กับหมอหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ซึ่งผู้บริหารนะครับมากความสามารถก็คือ คุณเบิ้ลปทุมราชนะครับเพิ่นทางของเพิ่นอยู่แล้วนะครับปั้นศิลปินใหม่นะครับแล้วผู้ใดที่ไปอยู่กับหนูพานวิเศษศิลป์มีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นศิลปินมากๆเพราะว่ามีโอกาสได้ออกซิงเกิลเป็นของตัวเองอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ผลงานเพลงนี่ก็ถือว่านางเอกเชอรี่ภัทรธิดามาถูกทางแล้วขอให้ทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี สนับสนุนน้องเชอรี่ภัทรธิดาด้วยนะครับ